กับ Oad_yasothon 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 Oad_yasothon
ครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับที่เราประสบปัญหานี้อยู่ในช่วงที่สภาวะอากาศร้อนจัดหรือว่าหนาวจัดนะครับเนาะก็คือในช่วงนี้ก็หลักๆเลยก็พืชจะแสดงอาการก็คือหนึ่งต้นชะงักงันนะครับเนาะแล้วก็เกิดลักษณะอาการ ใบเหลืองซีดนะครับเนาะหรือว่ามีจุดประขาวในใบแล้วก็ประกอบกับระบบรากสั้นเนาะแล้วก็พืชนะครับไม่ค่อยกินปุ๋ยหรือว่าไม่ค่อยกินธาตุอาหารที่เราฉีดพ่นนะครับตัวนี้นะครับผมก็มาแนะนำตัวผลิตภัณฑ์เฟอร์นิกซิงค์นะครับตัวเฟอร์นิกซิงค์นะครับก็คือเป็นธาตุรองเสริมเนาะก็ประกอบด้วยสารสารสำคัญสองตัวนะครับก็จะเป็นตัวซัลเฟอร์ครับ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว zinc ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ ตัวเฟอร์นิกซิงค์ดีอย่างไรก็คือนะครับตัว zinc ประโยชน์หลักนะครับก็คือจะช่วยในการสังเคราะห์ฮอร์โมนนะครับออกซินแล้วก็ตระกูลของคลอโรฟิลล์นะครับก็อย่างที่กล่าวไปก็คือถ้าขาดธาตุนี้ครับจะทำให้ลักษณะมี ใบเหลืองซีดเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับก็คือถ้าลักษณะ ตัว เขาเรียกว่าธาตุซัลเฟอร์เนาะอันนี้ก็คือจะเป็นคุณคุณประโยชน์ของซัลเฟอร์นะครับก็คือซัลเฟอร์เนี่ยครับจะไปช่วยเสริมกระบวนการเขาเรียกว่าเป็นองค์ประกอบของการสังเคราะห์กรดอะมิโนโคเอนไซม์นะครับเนาะที่ช่วยในการสร้างคลอโรฟิลล์อีกทีหนึ่งนะครับเนาะก็คือกล่าวง่ายๆพูดภาษาชาวบ้านเราก็คือตัว zinc นะครับไปแก้ใบเหลืองเนาะแก้อาการชะงักงันปรับสภาพความเหมาะสมของพืชให้กินอาหารได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ตัวซัลเฟอร์นะครับจะทำให้พืชเนี่ยเขียวได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับเนาะก็สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวเฟนิกซิงค์นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นฤดูหนาวจัดอย่างเดียวเนาะก็คือในสภาวะร้อนจัดนะครับหรือว่าพืชได้รับผลกระทบ หลายๆอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นลักษณะการเขาเรียกว่า ฉีดยาคุมที่แรงจนเกินไปเนาะหรืออาจจะโดนตัวยาหญ้าหรือว่าเป็นสภาพ โดนพวกแมลงเชื้อโรคหรือเชื้อราเข้าทำลายก็ ใช้ตัวเฟอร์นิกซิงค์นะครับตัวนี้เข้าไปเขาเรียกว่าฟื้นฟูกระบวนการนะครับเนาะทำให้พืชนะครับก็คือ active ตัวเองนะครับอยากที่จะกินปุ๋ยกินอาหารได้ดีขึ้นนะครับเนาะสำหรับผลิตภัณฑ์เฟอร์นิกซิงค์ของเราของบริษัทฟินิกลิสนะครับก็หนึ่งขวดแนะนำอยู่ หนึ่ง สองถึงสามถังสองร้อยลิตรนะครับเนาะก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า ไร่ก็เขาเรียกว่าตามความหนาของพืชที่ปลูกในพื้นที่นะครับเนาะก็ฝากผลิตภัณฑ์เฟอร์นิกซิงค์ของบริษัทฟินิกลิสไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนฤดูหนาวหรือว่าในช่วงพืชชะงักกันนะครับก็ใช้ตัวเฟอร์นิกซิงค์ของเรานะครับเข้าไปช่วยบำรุงพืชของเกษตรกรทุกท่านได้นะครับวันนี้ก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ไว้ด้วยแล้วก็ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ